The Truth เจาะลึกจริง
มาเปิดประเด็นค่ะพังพินาศย่อยยับแอมมี่แฉเดือดแม่ยกทรายพร้อมเผยสาเหตุเลิกม็อบทางด้านของกวินรุ้งไผ่เตรียมตาสว่างใกล้เทกวนราษฎรค่ะ หลังจากที่ทางด้านของนายสมรนนท์เล็กอุทัยหรือว่าแป้งศิลปินกราฟฟิตี้ชื่อดังค่ะก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความว่าเตรียมแฉทุกอย่างหลังไม่ได้รับคำขอโทษจากทรายและบุ้งแม่ยกม็อบและท่อน้ำเลี้ยงที่ถูกโยงจนเข้าใจผิดว่าแป้งเป็นสายตำรวจทำให้ทางด้านของแอมมี่นั้นถูกจับในคดีเผาพระบรมฉายาลักษณ์หน้าเรือนจำกลางคลองเปรมโดยระบุว่าตนนั้นได้ให้เวลาทุกคนนานแล้วในเมื่อทุกคนที่ออกมากล่าวหาว่าแป้งผิดนั้นยังนิ่งเฉยทั้งที่แป้งนั้นก็ต้องการแค่คำขอโทษจะเป็นหลังไมค์ก็ได้แต่ก็ไม่มีใครยอมทำแถมยังกล้าแขวะตามโพสต์ต่างๆอีกเที่ยงคืนนี้ขออนุญาตแก้ไขข้อเท็จจริงแกนนำม็อบแต่งเรื่องมาใส่ความแป้งเพื่อเบี่ยงเบนจากเรื่องนักต้มตุ๋นที่อยู่กับทรายให้จบๆในวันนี้กันซึ่งต่อมาค่ะทางด้านของแป้งก็มีการโพสต์คลิปออกมาซึ่งเนื้อหาใจความในคลิปนะคะก็สรุปได้ว่าหลังจากที่ทางด้านของแอมมี่ออกจากเรือนจำค่ะก็ได้มีการนัดคุยกับทรายแล้วก็บุ้งแต่พบว่าทรายค่ะได้มีการพานนท์เข้ามาในก๊วนม็อบด้วยซึ่งเดิมทีค่ะนนท์ปราบจบกก็คือนักต้มตุ๋นแล้วก็เคยมีคดีติดตัวโดยแป้งนะคะก็บอกว่าแอมมี่นั้นไม่ไว้วางใจคนคนนี้ที่เข้ามาอยู่ในม็อบแอมมี่ค่ะก็มีการยื่นคำขาดว่าถ้ายังมีคนนี้อยู่กับทรายก็จะไม่เข้าร่วมม็อบแล้วพร้อมกับยังมีการบอกอีกว่าทางด้านของนนท์นั้นรับจ้างทำม็อบจนมีเงินไปใช้หนี้ในคดีต่างๆแต่ก็ได้มีคอมเมนต์นะคะเข้ามาในโพสต์ว่าอยากเห็นหลักฐานที่ทางด้านของนนท์ค่ะเอาเงินของม็อบไปใช้หนี้อยากให้มีหลักฐานว่าโกงไปเท่าไหร่และวีรกรรมของนนท์ค่ะก็ยังมีการสั่งให้เด็ก3คนไปปาระเบิดที่3ย่านมิตรทาวน์วันที่มีการชุมนุมด้วยขณะที่แกนนำราษฎรค่ะอย่างไผ่เพนกวินและก็รุ้งก็ต้องการให้นนท์นั้นออกจากม็อบไปและยื่นคำขาดว่าหากทรายยังดึงดันให้อยู่ก็จะแยกตัวออกมาทำม็อบกันเองซึ่งในวันที่ 24 มิถุนายนนี้ทางด้านของเพจแนวร่วมธรรมศาสตร์และกลุ่มราษฎรค่ะก็ได้มีการประกาศออกมาชุมนุมสู้ชนเพดานก็ต้องทำให้เรานะคะมาจับตาดูกันว่าจะมีแกนนำชุดเดิมหรือว่ามีใครขึ้นมาแทนหากทรายนั้นยังมีการพานนท์เข้ามาร่วมม็อบอยู่แน่นอนว่าทั้งไผ่เพนกวินและรุ้งก็อาจจะมีการเทม็อบครั้งนี้ได้ค่ะอย่างไรก็ตามก็มีหลายๆคอมเมนต์นะคะมีการวิพากษ์วิจารณ์ไปถึงเสียงที่แป้งออกมาแฉว่า ทำให้เห็นถึงความเน่าเฟะของม็อบ3นิ้วขนาดพวกเดียวกันยังรับไม่ได้เช่น ฟังจนจบนะครับคิดว่าคลิปนี้จะบอกอะไรได้มากพอสมควรยิ่งมีคุณแอมมี่ที่เป็นหนึ่งในประเด็นสำคัญที่ทำลายคุณแป้งรวมถึงคุณต้อมช่วงที่แกนนำติดคุกไปมาร่วมคุยด้วยยิ่งชัดเจนขึ้นไปอีกยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับคุณแป้งนะส่วนหลังจากนี้ถ้าแอมมี่จะหายไปจากการเคลื่อนไหวก็พอเข้าใจอยู่ยิ่งสาวไส้กันแบบนี้ยิ่งทำให้รู้ว่ากลุ่มนี้ไม่ได้มีความสามัคคีกันเลยทั้งนี้ค่ะจากการชี้แจงดังกล่าวก็เป็นไปตามคลิปเสียงนะคะที่แป้งมีการโพสต์ซึ่งก็แสดงให้เห็นถึงความเน่าเฟะของม็อบและก็เงินบริจาคของม็อบจำนวนมากยังคงเป็นปัญหาใหญ่ค่ะที่ทำให้บรรดาแกนนำแตกคอกันแล้วก็อาจจะเป็นจุดจบของม็อบ3นิ้วเพราะคนที่เข้าร่วมตอนนี้ก็เริ่มตาสว่างกันแล้วค่ะ มาเปิดประเด็นค่ะสมบัติแฉยาวๆแกนนำท่อน้ำเลี้ยงโกงยับไม่มีห้องน้ำ5ล้านและเปิดโรงแรมให้เด็กวางแผนก่อเหตุมวลชนถูกหลอกใช้เป็นเครื่องมือค่ะ จากกรณีค่ะเมื่อวันที่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมาที่ทางด้านของนายสมรนนท์เล็กอุทัยหรือว่าแป้งศิลปินกราฟฟิตี้ชื่อดังได้มีการโพสต์ข้อความบน Twitter ออกมาเคลื่อนไหวอย่างน่าสนใจภายหลังค่ะจากที่มีการเกิดเหตุวิวาทกันเองภายในกลุ่มของม็อบ3นิ้วซึ่งมีการโจมตีกันอย่างดุเดือดเมื่อช่วงประมาณมีนาคมที่ผ่านมา โดยชี้แจงถึงประเด็นของสายตำรวจในม็อบค่ะที่มีการแจ้งจับนายชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์หรือว่าแอมมี่คดีเผาพระบรมฉายาลักษณ์หน้าเรือนจำกลางคลองเปรมประมาณว่าพวกที่แต่งเรื่องหาว่าแป้งเป็นสายเอาตำรวจไปจับแอมมี่ทั้งหลายแอมมี่ออกมาแล้วความจริงออกมาแล้วไม่คิดจะเอ่ยคำขอโทษกันสักหน่อยหรอและแป้งค่ะก็ยังมีการทิ้งท้ายอีกว่าอุดมการณ์ประชาธิปไตยแบบไหนถึงตอแหลแต่งเรื่องกะฆ่าคนอื่นทางสังคมแบบนี้ ล่าสุดค่ะวันที่ 20 มิถุนายนทางด้านของนายสมรนนท์เล็กอุทัยหรือว่าแป้งค่ะก็ได้มีการเคลื่อนไหวอีกครั้งโดยการโพสต์ข้อความในทำนองว่าถึงเวลาแล้วที่จะแฉความจริงเที่ยงคืนนี้รู้กันโดยระบุว่าตลอดระยะเวลา 3-4 เดือนที่ผ่านมาต้องจมอยู่กับคำกล่าวหาที่ถูกสร้างขึ้นโดยแกนนำในม็อบที่เรียกตนเองว่าทำเพื่อประชาธิปไตยเพียงเพราะดันไปรู้ความจริงบางอย่างซึ่งตอนนี้ไม่สนใจแล้วว่ามันจะเละเทะแค่ไหนแต่การที่โดนใส่ร้ายและด่าทอมากมายในประเด็นที่ว่า 1. เซียนแว่นแกนนำเชียงราย โพสต์จนลงหนังสือพิมพ์ว่าแป้งได้รับคลิปจากแอมมี่ส่งให้พี่ต้อมแล้วพี่ต้อมส่งให้ตำรวจแล้วก็สรุปกันเร็วๆว่าแป้งเป็นสายให้ตำรวจ 2. หาว่าแป้งพยายามกล่าวหาว่าทรายสั่งล็อกตัวแอมมี่ทั้งที่ทรายก็ขอโทษแป้งเองกับปากในเรื่องนี้แล้วไปเปลี่ยนเรื่องกลายเป็นแป้งขอโทษ 3. เฮียบุ้งที่เขียนด่าราวกับว่าแป้งไปทำลายขบวนการอะไรประโยคที่ว่าจดชื่อไว้บนบัญชีหนังหมาแล้วว่าทำอะไรทรายกับแอมมี่มันสร้างคำถามให้กับแป้งมาตลอดว่าคนที่ชื่อเฮียบุ้งที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยทำไมต้องออกโรงช่วยบิดเบือนเรื่องเพื่อไม่ให้ความจริงที่แป้งพยายามจะพูดมันต้องหายไปด้วย และแป้งค่ะก็ยังมีการระบุอีกทำนองว่าให้เวลาทุกคนมาขอโทษแป้งแล้วแต่ทุกคนกลับนิ่งแต่คนเหล่านี้กลับเลือกเพียงแค่ไม่นำทัวร์มาลงใน Twitter ของแป้งและยังระบุอีกว่าแอมมี่บอกว่าขบวนการมีมติว่าจะไม่มาวอแวแป้งไม่ว่าแป้งจะทำอะไรซึ่งแป้งมองว่ามันไม่ใช่มันต้องเป็นการพูดความจริงมันต้องแก้ไขเรื่องโกหกไม่ใช่ปล่อยผ่าน ซึ่งต่อมาค่ะเวลาประมาณเที่ยงคืน 16 นาทีก็ได้มีการปล่อยคลิปเสียงของแป้งออกมาโดยระบุข้อความว่าเนื่องจากตนไม่สามารถมั่นใจใครได้เลยเพราะถูกบิดเบือนคำพูดไปแล้วตอนที่ทรายขอโทษตนจึงเรคคอร์ดเสียงทุกครั้งที่คุยขอดูดเสียงชื่อคนที่ไม่อยากให้ต้องมาวุ่นวายกับเรื่องนี้ออกตนไม่สามารถทนรอให้เรื่องนี้ผ่านไปเฉยๆเพื่อคำว่าเพื่อให้ขบวนการไปต่อได้อะไรนั่นได้งานของแป้งหลายงานบนกำแพงที่เชียงใหม่ถูกคนไม่รู้เรื่องมาพ่นทับทำลายเพราะเชื่อว่าเป็นคนส่งคลิปให้ตำรวจตามที่แกนนำพยายามใส่ความตอนที่หนึ่งนี้ขอใช้สิทธิ์แก้ไขเรื่องนี้ปล.ถึงคุณใบตองแห้งหวังว่าหลังจากฟังคลิปนี้แล้วจะตาสว่างขึ้นบ้างไอ้นักต้มตุ๋นที่บอกว่าเอาออกไปแล้วน่ะได้ยินชัดเต็มสองหูแล้วนะลุง เป็นถึงสื่อผู้หลักผู้ใหญ่อุตส่าห์ติดตามมาตั้งนานเชื่อคนง่ายแบบนี้ระวังจะกลายเป็นใบตองเห่าล่าสุดค่ะทางด้านของนายสมบัติทองย้อยหัวหน้ากาดเสื้อแดงก็ได้มีการโพสต์ข้อความหลังจากที่ได้ฟังคลิปที่ถูกปล่อยออกมาโดยระบุข้อความว่า คลิปเสียงชัดขนาดนี้แต่งงยังมีคนบอกตัดต่อใส่ร้ายทำเป็นขบวนการเพื่อทำลายขบวนการการเคลื่อนไหวของนักศึกษาถ้างั้นก็โง่ให้เขาหลอกกันต่อไปเถอะส่วนตนนี้อึ้งตั้งแต่ได้ยินว่าม็อบนี้จัดเองเงินตนเองจัดให้เด็กๆมันควักไปหลายแสนเลย และยังมีการโพสต์อีกว่าเรื่องคลิปเสียงไม่มีอะไรซับซ้อนถ้าพวกนั้นไม่ได้ทำผิดก็ไม่ต้องดิ้นก็แค่นั้นเองถ้าคิดว่าเป็นคนดีจริงๆจะกลัวอะไรแล้วประเภทที่บอกว่าอย่าออกมาแฉจะทำให้ขบวนการเสียแล้วตนขอย้อนถามว่าจะให้พวกเหลือบริ้นไรมาหากินในม็อบกันแบบนี้นะหรือ คนที่ออกมาดิ้นไม่มีอะไรมากเสียผลประโยชน์เงินเท่าไหร่เข้ามาในม็อบไม่ใช่หลักร้อยหลักพันมันเป็นหลักแสนหลักล้านหอมหวนชวนให้มาบริหารเงินตรงนี้หายไปก็ดิ้นสิดีจริงไม่ต้องกลัวเดี๋ยวความดีจะปกป้องตัวเองก็แค่นั้นเอง และยังมีการโพสต์ข้อความค่ะถึงกรณีของรถห้องน้ำราคา 5 ล้านบาทที่บุ้งหรือว่านายประกรณ์พรชีวางกูลบอกว่าใช้เงินซื้อรถห้องน้ำใหม่ 2 คันราคาประมาณ 5 ล้านบวกและน่าจะใช้เวลาดำเนินเอกสารประมาณ 10 วันโดยบอกว่าแค่ได้ข่าวเฉยๆเรื่องรถห้องน้ำของม็อบว่าจะมีจะมีจะมีจนมีคนมาถามในโพสต์พร้อมกับแนบคลิป 5 ล้านเงิน 5 ล้านสำหรับรถห้องน้ำแล้วไหนรถห้องน้ำ 5 ล้านใครได้ไปใช้บ้างหรือยังมาเล่าสู่กันฟังหน่อย และยังมีการโพสต์ต่ออีกว่าจะเอาอะไรกับเงิน 5 ล้านที่จะซื้อรถห้องน้ำซื้อไม่ซื้อก็เรื่องของเขาบริจาคไปแล้วเชื่อใจเขามั่นใจเขาไม่บริจาคอย่าบ่นเขาจะเอาเงินไปทำอะไรก็เรื่องของเขาคือจะอยู่แบบโง่ๆให้เขาหลอกแล้วก็อ้างเพื่อให้ขบวนการเคลื่อนไหวไปต่อได้จะโวยวายให้เสียขบวนทำไมพร้อมทั้งค่ะทางด้านของนายสมบัติก็ยังมีการเปรียบเทียบกระทบไปถึงนายกว่ามันก็ไม่ต่างจากประยุทธ์ได้เงินกู้มาแล้วแล้วบอกว่าผมจะเอามาทำอะไรก็ได้มันเรื่องของผมจะโวยวายทำไมมันทำให้ประเทศชาติดูไม่ดีงั้นก็ให้เขาหลอกกินเงินบริจาคกันต่อไปเถอะนะตามสบายและนายสมบัติค่ะก็ยังบอกอีกว่าแค่ขบวนการทุจริตคอร์รัปชันในม็อบยังไม่ช่วยกันปราบปรามแถมออกมาปกป้องด้วยก็อย่าหวังเลยจะล้มรัฐบาลนี้ได้เด็กๆที่ก่อเหตุต่างๆตามที่เป็นข่าวรู้ไหมเขาเปิดโรงแรมให้นอนให้วางแผนกันสบายๆเลยนะส่วนมวลชนหากินเองหานอนเองโชคดีอาจมีหินมีระเบิดหล่นใส่หัวเป็นของแถมกลับบ้านจากเด็กๆกลุ่มนั้นคุณภาพสุดๆและทางด้านของนายสมบัติทองย้อยค่ะก็ยังมีการทิ้งท้ายอีกว่าอย่าด่าตนนะที่ตนทำนี่ไม่ใช่ด้อยค่าเด็กด้อยค่าม็อบแต่แค่ตนเห็นว่าไม่ถูกที่ต้องมีคนมากมายที่ออกไปด้วยใจแต่กลับโดนทรยศหักหลังหลอกใช้เป็นเครื่องมือในการเคลื่อนไหวด้วยคำว่าอุดมการณ์ซึ่งรวมทั้งตัวของนายสมบัติเองด้วยค่ะ
เจอเหน็บแรงแม่ยกส่งสัญญาณร่วมม็อบ ลูกก๊วนเริ่มไม่พอใจจี้ถามเงินบริจาครถห้องน้ำราคา 5 ล้าน พร้อมไหมล่ะ หลังจากที่มีรายงานว่าม็อบที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 24 มิถุนายน 2564 นี้มีด้วยกันคร่าวๆถึง 5 กลุ่ม และกลุ่มของแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมก็จะมีเพนกวินเป็นแกนนำ ขณะที่กลุ่มราษฎรได้มีมวลชนประกาศจะรวมตัวด้วยเช่นเดียวกัน โดยพรหมสอนวีรธรรมจารีหรือฟ้าแกนนำราษฎรมูเตลูได้โพสต์ข้อความใน Facebook ว่ากลิ่นธูปควันเทียนราษฎรยืนยันไม่ลดเพดานเจอกันแน่ 24 มิถุนายนนี้ #ราษฎรมูเตลู และอีกข้อความที่บอกว่าพริกพร้อมเกลือพร้อม #ราษฎรยืนยันไม่ลดเพดานเจอกัน 24 มิถุนายนนี้ ทั้งนี้ก็พบอีกว่าอีก 2 วันที่จะถึงวันที่จะมีการรวมตัวของม็อบก็ได้มีเสียงจากกลุ่มมวลชนราษฎรสอบถามไปยังท่อน้ำเลี้ยงอย่างบุ้งปกรณ์ ว่ารอบนี้รถห้องน้ำพร้อมไหมโดยมีหลายคอมเมนต์ตอบกลับไปว่า ต้องพร้อมเพราะเขาซื้อแล้ว 5 ล้าน ซึ่งเมื่อช่วงม็อบใหญ่ในปี 2563 มีข่าวว่าบุ้งปกรณ์ทุ่มเงิน 5 ล้าน ซื้อรถห้องน้ำติดแอร์ไว้เพื่อใช้ในม็อบโดยเฉพาะ และคาดว่าเงินก้อนนี้เป็นเงินที่มวลชนบริจาคเข้ามา ถึงแม้ว่าทั้งทรายและบุ้งจะไม่ได้มีการแสดงบัญชีว่าเงินบริจาคมีมากน้อยแค่ไหน แต่มวลชนก็คาดการณ์ว่าคงมากหลายล้าน นอกจากนี้ใน Facebook ของปกรณ์พรชีวังกูลหรือเฮียบุ้งขวัญใจม็อบก็ยังได้เคลื่อนไหวโดยได้โพสต์ข้อความก่อนจะไปร่วมม็อบวันที่ 24 มิถุนายนนี้ว่าอยากได้เครื่องเสียงเครื่องปั่นไฟที่ตำรวจยึดไปต้องทำยังไง ทั้งกองที่โดนยึดไป มูลค่าประมาณ 3-4 แสนได้มั้ง แล้วเมื่อกี้นั่งพิมพ์ว่าอะไรที่โดนยึดไปบ้าง รวมๆแล้วเยอะมาก เราเสียหายจากการโดนยึดข้าวของขนาดนี้เลยเหรอ จนมีคอมเมนต์มาถามว่าของยังอยู่ไหมฟ้องกลับได้ไหมบุ้งก็ตอบว่ายังอยู่และของพวกนี้เช่ามา ซึ่งอย่างไรก็ตามมีความน่าแปลกใจที่ว่าทำไมท่อน้ำเลี้ยงม็อบถึงไม่นำเงินไปซื้อของใหม่ และเมื่อไม่มีม็อบมาระยะหนึ่งแล้ว เงินบริจาคยังอยู่ครบหรือไม่ ถึงขนาดที่แอมมี่ที่เคยเป็นเพื่อนรักอยู่กลุ่มเดียวกัน ยังแฉว่ามีการหลอกเงินประชาชน และพาคนไม่น่าไว้ใจเข้ามาในม็อบ จนงานนี้บรรดาม็อบนั้นแตกคอกันหมด
มาเปิดประเด็นค่ะส่อแววล่มจับตากลุ่ม Redem ไร้การเคลื่อนไหวอาจถอนตัวม็อบ 24 มิถุนายนนี้ หลังท่อน้ำเลี้ยงออกมาแฉขยันก่อเรื่องผลาญเงินบริจาคค่ะ หลังจากที่มีประเด็นค่ะในการแฉในแชทลับเทเลแกรมของกลุ่ม Redem ที่ตอนนี้ก็เริ่มมีเสียงแตกกันพบว่ามีการโจมตีกันเองอย่างดุเดือดสืบเนื่องจากการปั่น fake news พอมาเจอข้อมูลจริงก็เถียงกันไม่ออกจนบางคนค่ะบอกว่าทำไมแอดมินถึงไม่คัดกรองข้อมูลปล่อยให้เรื่องโน้นเรื่องนี้เข้ามาในกลุ่มได้อย่างไรผิดวัตถุประสงค์ จนต่อมาค่ะก็มีการหนีไปตั้งแชทกลุ่มใหม่แต่ก็ไม่คึกคักค่ะซ้ำมวลชนก็บอกว่าไม่อยากออกมาร่วมม็อบแล้วเงินไม่มีโควิดก็น่ากลัวบางคนก็บอกว่าให้ Redem พอได้แล้วสู้ต่อไปก็ไม่ชนะขณะที่ทางด้านของกลุ่มของแนวร่วมธรรมศาสตร์กลุ่มราษฎรและก็ราษฎรมูเตลูก็ยังประกาศว่าจะออกมาสู้ชนเพดานร่วมม็อบในวันที่ 24 มิถุนายนนี้โดยมีเพนกวินค่ะเป็นแกนนำหลักไผ่รุ้งไม้ที่ประกาศจะมาร่วมม็อบด้วยทำให้ทางด้านของกลุ่ม Redem ค่ะภายใต้ของการเคลื่อนไหวของเยาวชนปลดแอกก็ยังนิ่งต่อกระแสม็อบครั้งนี้อีกทั้งทางด้านของเพจหลักกลุ่มเยาวชนปลดแอกค่ะก็ไม่มีการเคลื่อนไหวบวกกับเจ๊จุกครอง3ก็ได้มีการเปิดเผยแชทเทเลแกรมของกลุ่ม Redem ว่าตอนนี้มีแต่คนเรียกหาแอดมินว่าให้โปรโมทม็อบหน่อยเนื่องจากอีก2วันจะถึงวันรวมตัวแต่ดูเหมือนกระแสจะแผ่วหาก Redem โปรโมทรับรองคนออกมาเยอะโดยพบว่าแอดมินกลุ่มค่ะก็ยังคงเงียบไม่มีการตอบในแชทนั้นซึ่งทางด้านของเจ๊จุกครอง3ค่ะก็ได้มีการเขียนข้อความบนทวิตเตอร์ด้วยว่าสิ่งหนึ่งที่พวกสามกีบไม่เคยเข้าใจคือการบริหารจัดการชุมนุมพวกที่เข้าใจดีแต่มันไม่ค่อยพูดคือคนที่เข้าถึงแหล่งเงินทุนทุกการชุมนุมต้องใช้ตังค์ถามว่าถ้าจัดแล้วต้องควักเนื้อตัวเองต้องตามรับผิดชอบคนมันจะจัดไหมเห่าหอนเรียกมันก็ไม่ออกมาหรอกพร้อมกับมีการทิ้งท้ายอีกว่าไปถามบุ้งดูสิว่าทำไม ทั้งนี้ในกลุ่มของ Redem ค่ะก็เรียกว่าไร้การเคลื่อนไหวในช่วงนี้สืบเนื่องมาจากทางด้านกรณีของบุ้งปกรณ์ท่อน้ำเลี้ยงค่ะได้มีการออกมาแฉว่าม็อบนี้ล้างผลาญและสร้างความเสียหายเยอะมากใช้เงินจากกลุ่มราษฎรเยอะมากต้องตามไปดูแลให้คงต้องจบแล้วแล้วถ้าใครคิดว่าใช้เงินบริจาคขอขำเพราะเงินบริจาคมีมากเท่าไหร่กัน อย่างไรก็ตามค่ะวันที่ 24 มิถุนายนนี้ก็ต้องมีการจับตาดูกันต่อไปค่ะว่าทางด้านของกลุ่ม Redem จะเข้าร่วมการชุมนุมหรือไม่เพราะครั้งสุดท้ายที่ออกมาก็คือตอนที่มีการเคลื่อนขบวนรถนะคะไปสาดสีที่หน้าสำนักงานศาลอาญาเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคมที่ผ่านมาและก็ได้มีการประกาศว่าหากรวมตัวกันใหม่วันไหนจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งค่ะ มาเปิดประเด็นค่ะทางด้านของแป้งก็เดือดค่ะเปิดคลิปตอน 2 แอมมี่รู้ตัวก่อนถูกจับอ้างสายนนสั่งล็อกตัวหรือลูกน้องคนสนิทเตรียมแฉซ้ำค่ะจากกรณีที่ทางด้านของนายสมรนนท์เล็กอุทัยหรือว่าแป้งศิลปินกราฟฟิตี้ชื่อดังค่ะได้มีการปล่อยคลิปเสียงออกมา ซึ่งก็เป็นการพูดคุยกันระหว่างตัวเขากับแอมมี่เดอะบัตเทอร์บูหรือว่านายชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์ถึงกรณีที่แป้งนั้นถูกกลุ่มของทรายอินทิราเจริญปุระและบุ้งประกรณ์พรชีวางกูลสองแกนนำม็อบท่อน้ำเลี้ยงคณะราษฎรที่ดูแลในเรื่องของเงินบริจาคและการจัดสรรเสบียงเพื่อสนับสนุนม็อบค่ะก็ได้มีการออกมาปล่อยข่าวก่อนหน้านี้ว่าแป้งเป็นสายให้กับตำรวจมาจับแอมมี่ที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีมาตรา 112 และวางเพลิงจากกรณีที่แอมมี่ค่ะเผาพระบรมฉายาลักษณ์เมื่อช่วงประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ที่ผ่านมาและก็ถูกจับกุมดำเนินคดี และแป้งค่ะก็ยังมีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook อีกว่าเนื่องจากตนไม่สามารถมั่นใจใครได้เลยเพราะถูกบิดเบือนคำพูดไปแล้วตอนที่ทรายขอโทษตนจึงต้อง record เสียงทุกครั้งที่คุยขอดูดเสียงชื่อคนที่ไม่อยากให้ต้องมาวุ่นวายกับเรื่องนี้อีกออกตนไม่สามารถทนรอให้เรื่องนี้ผ่านไปเฉยๆเพื่อคำว่าเพื่อให้ขบวนการไปต่อได้งานของตนหลายงานบนกำแพงที่จังหวัดเชียงใหม่ทุกคนไม่รู้เรื่องพ่นทับทำลายเพราะเชื่อว่าตนเป็นคนส่งคลิปให้ตำรวจตามที่เหล่าแกนนำพยายามใส่ความตอนที่หนึ่งนี้ขอใช้สิทธิ์แก้ไขเรื่องนี้และก็ยังมีการทิ้งท้ายข้อความค่ะฝากไปถึงนายอธึกิจแสวงสุขหรือว่าใบตองแห้งพิธีกร Voice TV อีกด้วยว่าปล.ถึงคุณใบตองแห้งหวังว่าหลังจากฟังคลิปนี้แล้วจะตาสว่างขึ้นบ้างนักต้มตุ๋นที่บอกว่าเอาออกไปแล้วได้ยินชัดเต็มสองหูแล้วนะลุงเป็นถึงสื่อผู้หลักผู้ใหญ่อุตส่าห์ติดตามมาตั้งนานเชื่อคนง่ายแบบนี้ระวังกลายเป็นใบตองเห่า ต่อมาค่ะก็ทำให้ทางด้านของนายสมบัติทองย้อยอดีตหัวหน้ากาดคนเสื้อแดงออกมาแสดงความคิดเห็นแล้วก็แฉขบวนการหากินกับม็อบว่ามีการหลอกมวลชนให้บริจาคเงินและมีการพูดถึงการซื้อรถห้องน้ำราคา 5 ล้านบาทของท่อน้ำเลี้ยงม็อบค่ะซึ่งก็ทำให้เกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมากล่าสุดค่ะทางด้านของแป้งสมรนนท์ก็ได้มีการเปิดเผยคลิปตอนที่ 2 ซึ่งมีการโพสต์ในช่วงเวลา 22 นาฬิกาของเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน โดยสรุปเนื้อหาใจความได้ว่าแอมมี่นั้นรู้ตัวตั้งแต่ก่อนจะถูกตำรวจจับเข้าคุกแล้วว่านนท์สั่งให้เด็กตามล็อกตัวแอมมี่แต่แอมมี่ไม่พูดได้แต่เก็บไว้ในใจขณะที่แป้งเองก็แสดงความไม่พอใจกรณีที่กลุ่มของทรายไม่ขอโทษต่อสิ่งที่ทำกับเขาไม่ว่าจะเป็นการขอโทษผ่านสื่อโซเชียลหรือแม้แต่การขอโทษเป็นการส่วนตัวดังนั้นแป้งจึงจำเป็นต้องออกมาแฉเพื่อปกป้องชื่อเสียงของตนเองพร้อมกับมีการโพสต์ข้อความด้วยว่า ตอนที่2แอมมี่ถูกสั่งล็อกตัวโดยนนท์ซึ่งอยู่กับทรายตอนสั่งนี่คือข้อเท็จจริงที่ตนได้รู้มาจากคนสนิทแอมมี่หลังแอมมี่เข้าคุกและตนรับไม่ได้กับประโยคคำพูดนี้ซึ่งในการคุยโทรศัพท์เคลียร์กันกับทรายทรายได้ขอโทษในเรื่องนี้กับตนแต่ได้เปลี่ยนเรื่องบอกคนอื่นว่าตนเข้าใจผิดแล้วโทรมาขอโทษทรายซึ่งตนถือว่าเป็นการบิดเบือนเพื่อปกป้องเรื่องอะไรสักอย่างกับสังคมแต่ขอไม่สนตรงเรื่องนี้เพราะตนไม่ได้ร่วมบริจาคเงินขอสนแค่ว่าตนโดนกล่าวหาว่าแต่งเรื่องนี้เพื่อมาทำลายกระบวนการประชาธิปไตยหาว่าตนอยากดิสเครดิตแม่ยกแห่งชาติหาว่าหิวแสงหาว่าเป็นคนของอีกฝั่งทั้งๆที่ตนพ่นสีรับใช้อุดมการณ์ต้านเผด็จการของตนมาตั้งแต่สมัยม็อบยังไม่มีด้วยซ้ำแต่ตนรับไม่ได้ที่มีใครในม็อบมาสั่งล็อกตัวแอมมี่มันน่าสมเพชที่ต้องมานั่งคิดนั่งหาเหตุผลที่อยากให้เพื่อนตนโดนจับมันทุเรศที่จะมีใครมาหวังผลประโยชน์จากการที่เพื่อนตนจะโดนติดคุกมันคือเรื่องที่เกิดขึ้นจริงหรือไม่หรืออยากจะคิดว่าตนแต่งเรื่องต่อก็สิทธิของแต่ละคนแต่อยากให้คิดตามอย่างมีเหตุผลแล้วถ้ารู้สึกว่ามันแปลกๆที่ต้องแต่งเรื่องมากล่าวหาตนก็ขอเชิญไปตามหาสาเหตุต่อกันเองในส่วนของแป้งจากตอนที่1กับตอนที่2นี้นะคะแป้งก็มองว่าน่าจะพอทำให้หลายๆคนได้รับรู้ความจริงแล้ว คนที่ยังเลือกจะเชื่อแบบเดิมต่อไปบังคับความคิดไม่ได้แต่ถ้าความจริงจากด้านของแป้งทำให้ใครตาสว่างหรือทำให้สังคมได้ระมัดระวังตัวมากขึ้นจากการแสดงของดาราแป้งก็บอกว่าขอขอบคุณมากๆค่ะเพราะการถูกกล่าวหาว่าเป็นคนจับเพื่อนตัวเองยัดคุกทั้งๆที่ช่วยสุดชีวิตในตอนที่ต้องการความช่วยเหลือและโดนกล่าวหาว่าพยายามจะแต่งเรื่องมาทำลายฝั่งเดียวกันมันเจ็บเกินกว่าจะปล่อยให้ผ่านไปได้เพียงเพื่อให้ขบวนการไปต่อได้และแป้งค่ะก็ยังมีการทิ้งท้ายอีกด้วยว่าหวังว่าจะไม่มีใครในฝั่งนี้ต้องมาโดนอะไรแบบนี้จากคนกลุ่มนี้อีกขออนุญาตปิดส่วนคอมเมนต์เพราะบางคนชอบใช้วิธีพวกมาลากไปใครอยากเม้นแนะนำให้แชร์ไปต่อให้สังคมตัดสินกันเองว่าตกลงใครตอแหลแต่งเรื่องมาทำลายคนอื่นกันแน่อย่างไรก็ตามค่ะก็ยังมีอีกหนึ่งคนนะคะที่น่าจับตามองอย่างยิ่งนั่นก็คือปรามค่ะซึ่งก็เป็นลูกน้องของนนท์โดยปรามนั้นก็เป็นฝ่ายประสานงานระหว่างทีมฝ่ายเสบียงที่ดูแลโดยบุ้งทรายมุกและนนท์และทีมการ์ดของกลุ่มมวลชนเดิมทีค่ะปาล์มเป็นลูกน้องทรายมาก่อนแต่หลังจากที่นนท์เข้ามามีบทบาทในม็อบผ่านการผลักดันของทรายนนท์ก็มักจะมาสั่งให้ปาล์มนั้นทำโน่นทำนี่จนปาล์มค่ะกลายเป็นลูกน้องของนนท์ไปโดยปริยายแต่ล่าสุดปาล์มเองค่ะก็ไม่ไว้วางใจในตัวของนนท์และลึกๆแล้วเขาก็แค้นนนท์อย่างมากค่ะ เนื่องว่าจากปาล์มเชื่อว่าการที่อยู่ๆมีตำรวจบุกเข้าไปค้นบ้านที่ปาล์มอยู่กับแม่นั้นน่าจะเป็นฝีมือของนนท์เพราะปาล์มนั้นไม่เคยเอาที่อยู่ให้ใครคนเดียวที่จะมีที่อยู่ของปาล์มก็คือนนท์เพราะปาล์มค่ะเคยฝากให้นนท์นั้นซื้อแว่นกันแดดและให้ที่อยู่บ้านแม่กับนนท์ขณะเดียวกันค่ะปาล์มก็กำความลับของนนท์เอาไว้ค่อนข้างเยอะเพราะนนท์นั้นมีการสั่งการต่างๆผ่านปาล์มตลอดแม้แต่เรื่องที่นนท์นั้นสั่งให้คนไปล็อกตัวแอมมี่ส่งตำรวจหลังจากแอมมี่เผาพระบรมฉายาลักษณ์เพราะกลัวเรื่องจะลามไปถึงม็อบทำให้ม็อบเสียขบวนปาล์มก็รู้และเนื่องจากปาล์มรู้จักกับแป้งในช่วงที่ทำกิจกรรมทางการเมืองปาล์มค่ะจึงนำเรื่องนี้มาบอกกับแป้งซึ่งก็เป็นเพื่อนสนิทของแอมมี่ทำให้แป้งนั้นโกรธทรายแล้วก็นนท์มากๆเพราะมองว่าที่ผ่านมานั้นแอมมี่ก็ทำเพื่อม็อบมาตลอดพอแอมมี่พลาดก็ถีบหัวส่งและก็ยังมีกระแสข่าวว่าปาล์มเองค่ะก็กำลังเตรียมจะออกมาแฉนนท์เช่นกัน
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ line @shopsi.store ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ